ไหนใครจะคลานลูก อุ้ย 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 เริ่มแล้ว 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 เด็ก 9 เดือนกำลังสิหัดคลานแล้วพี่น้อง โอ้ย มื้อนั้นเพิ่นอัน โอ้ย ลงเหมือนเดิม มื้อนั้นลาวจับเกาะยืนพี่น้อง มื้อนี้ลาวสิอันตั้งเข่าแล้วสิคลาน เออ
มา มา
เริ่มแล้ว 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 เก่งมากหลานนะ
คลานมาด้วย
เก่งมาก ว้าว คลานแล้วครับพี่น้อง <laughs> ดีใจ ส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว
เก่ง เก่งลูก เก่ง อ่ะ
อุ้ย นี่ตั้งอีกแล้ว เนาะ
ตุ๊กตาน้อย
เออ 9 เดือนพี่น้อง
โอ้ ผ้าอะไรลูก โอ้ อันนี้มันมี
เออ เราอันนี้เนาะ เราสิอันนี้เอง
ทำเอง ทำของเขาเอง
เด็ก 9 เดือนได้แล้วพี่น้อง โอ๊ย น้ำลายลูก น้ำลายนะ เดี๋ยวนะเช็ดก่อน
นี่แหละเรียกอันเนี้ยคลาน